ปัจจุบันตลาดรถกระบะขนาดเล็กกำลังกลับมาได้รับความนิยมขึ้นอีกครั้ง โดยมีการเปิดตัวของ2เจ้าอย่าง Ford Maverick และ Hyundai Santa Cruz ไปแล้ว ล่าสุดมีข่าวความเคลื่อนไหวจากต่างประเทศได้ออกมาเปิดเผยว่า Nissan ดูมีความสนใจในตลาดกลุ่มนี้เช่นกัน และมีข้อมูลว่าทางค่ายกำลังซุ่มพัฒนากระบะรุ่นใหม่ที่ขับเคลื่อนด้วยพลังงานไฟฟ้า 100% โดยรายงานดังกล่าวนั้นมีต้นทางมาจากเว็บไซต์ข่าว Automotive News ซึ่งอ้างว่ามีข่าวจากวงในออกมาเปิดเผยว่า Nissan กำลังลดความสนใจในการพัฒนาเครื่องยนต์เบนซิน และกำลังหันไปพัฒนาขุมพลังไฟฟ้าล้วนมากกว่า จากข้อมูลของ IHS Markit บริษัททางด้านการตลาดชี้ว่ายอดขายรถปิกอัพขนาดเล็ก รวมถึง Ford Maverick และ Hyundai Santa Cruz ที่เปิดตัวไปก่อนหน้านี้ คาดว่าจะเพิ่มขึ้นเป็น 99,000 คันในปี 2023 ซึ่ง Nissan เองก็อยู่ในตลาดกระบะของอเมริกามาอย่างยาวนานตั้งแต่ยุคปี 60 แน่นอนว่าฐานลูกค้าของ Nissan เองก็มีพอสมควรอยู่บ้างในตลาดอเมริกา จึงเป็นเหตุผลที่ดีที่ทาง Nissan จะทำตลาดในกลุ่มรถยนต์ประเภทนี้ด้วยเช่นกัน จูดี้ วิลเลอร์ รองประธานฝ่ายขายและการดำเนินงานระดับภูมิภาคของ Nissan ในสหรัฐอเมริกา ได้ให้สัมภาษณ์กับ Automotive News โดยไม่ได้ยืนยันข่าวลือดังกล่าว แต่ก็ไม่ได้ปฏิเสธเช่นกัน โดยจูดี้กล่าวว่ามีหลายสิ่งที่อยู่ในระหว่างการพิจารณา ซึ่งเขายังไม่ทราบว่ามีการพูดคุยกันจริงจังมากน้อยแค่ไหนในหัวข้อการผลิตกระบะไฟฟ้าใหม่ ซึ่งรถกระบะนั้นก็เป็นอีกหนึ่งกลุ่มที่น่าสนใจ จะมีผู้บริโภคที่มองหารถที่เหมาะสมกับไลฟ์สไตล์และตอบโจทย์การใช้งานมากขึ้น และในฐานะที่เป็นหนึ่งในพันธมิตร Renault Nissan Mitsubishi Alliance Nissan จะสามารถเข้าถึงแพลตฟอร์มไฟฟ้าต่างๆได้ เช่นแพลตฟอร์ม CMF EV ซึ่งจะสามารถนำมาใช้เป็นพื้นฐานของกระบะไฟฟ้าขนาดเล็กได้อย่างง่ายดาย และหากจะพูดถึง Nissan ในกลุ่มตลาดอเมริกาในปัจจุบันนั้น Nissan Titan ซึ่งเป็นกระบะ full size ยังตามหลังคู่แข่งในตลาดอยู่มาก โดยมีส่วนแบ่งการตลาดเพียง 1.5% เท่านั้น ซึ่งการจะมีกระบะไฟฟ้าขนาดเล็กส่งลุยตลาดเพิ่มเติมนั้น อาจจะเป็นจุดเปลี่ยนทำให้กระบะ Nissan นั้นได้รับความนิยมขึ้นอีกก็เป็นได้ จะเห็นได้ว่าตอนนี้ในตลาดของฝั่งอเมริกานั้น กลุ่มรถกระบะแทบทุกค่ายกำลังพุ่งเป้าไปที่ระบบขับเคลื่อนไฟฟ้า ส่วนในไทยเรานั้นก็ต้องรอลุ้นกันต่อไป ว่าจะเป็นค่ายไหนที่จะเบิกทางสู่ตลาดกระบะไฟฟ้าเป็นเจ้าแรกในไทยเรา เพื่อนๆล่ะครับคิดเห็นว่ายังไงกัน จะเป็นค่ายจากจีนอย่าง Great Wall Motor และ MG ญี่ปุ่นอย่าง Toyota Isuzu Nissan หรือจะเป็นจากค่ายอเมริกาอย่าง Ford คิดว่าค่ายไหนจะลุยตลาดกระบะไฟฟ้าเป็นเจ้าแรกในไทย คิดเห็นว่ายังไง คอมเมนต์มาพูดคุยกันหน่อยนะครับ